คุณจ๋า เห็นเราย่างลูกชิ้นเนาะทุกคน เราย่างลูกชิ้นอยู่ตามที่เห็นนะจ๊ะเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มมะขามนะจ๊ะน้ำจิ้มลูกชิ้นมะขามนะจ๊ะนี่ แบบเร่งด่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่หรือว่าน้ำจิ้มอะไรก็ได้จ้ะเป็นน้ำจิ้มไก่หวานนะทุกคน เดี๋ยวจะบอกว่ามันแซ่บมากจ้ะใช้อะไรก็ได้เด้ออันนี้ก็ได้จ้ะเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนี่ส่วนผสมมีน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มปอเปี๊ยะอะไรก็ได้จ้ะหาได้สะดวกสบายได้แล้วนะจ๊ะ น้ำมะขามเปียก นี่ ใส่ตามต้องการเลยจ้ะใครชอบเผ็ด อีแม่ชอบเผ็ด ใส่พริกป่นไป1ช้อนจ้ะ นะทุกคนพริกป่น1ช้อน ใครจะเติมน้ำปลาอีกก็ได้นะใครต้องการความเผ็ดนะทุกคนเติมเปรี้ยวเติมหวานอะไรก็ได้หวานไม่ต้องเติมจ้ะเพราะว่าน้ำจิ้มไก่เขาหวานอยู่แล้วนะจ๊ะทุกคน ขอเติมน้ำปลานิดหน่อยหรือว่าจะใส่เกลือก็ได้นะทุกคนนี่นิดหน่อย ได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะโบก ใส่ ผักชีลงไป เดี๋ยวนะลูกชิ้นจะไหม้ ใส่ผักชีลงไปเสร็จแล้วนะจ๊ะเอาไปใส่ไมโครเวฟ1 นาทีเนาะเดี๋ยวใส่ไมโครเวฟก่อนจ้ะ ลูกชิ้นย่างของเราก็น่ากิน น้ำจิ้มของเราก็ได้แล้ว นี่เป็นไงทุกคน นี่น้ำจิ้มมะขามของเราน้ำจิ้ม ลูกชิ้นนะคะทุกคนง่ายๆ เดี๋ยวก็ใส่ผักชีลงไปอีกนิดนึงโอ้อร่อยเลยเดี๋ยวนะ ไงทุกคนนี่ <laughs> จินตนาการ จินตนาการไหมอ่ะนี่เสร็จแล้วเราก็ ทำอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ เราก็คิดว่าเป็นลูกชิ้นย่างแบบรถเข็นแล้วกันนะ เราก็จินตนาการเอาจ้าทุกคนเพราะว่า เราไม่มีเตาย่างนะตอนนี้ เราก็ใช้กระทะย่างเอา เราก็จะได้ประมาณนี้โอ้ <laughs> ห้าลูก 5 ลูก 10เนี่ยมีใครซื้อไหม หรือว่าขายถูก <laughs> ทุกคนจ้ะ จินตนาการอีเมเลิศป่ะจ้ะ โอ้ยมันห่อนเด็ดจ้ะนี่ มีไผสิซื้ออีเมบ่ถ้าอีเมขาย5 ลูก 10นี่ <laughs> โอ้ยถูกใจเจ้าของเด้จ้ะนี่เฮ้ยสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ เดี๋ยวเอาอีกใหม่นึง เอาอีกใหม่นึงจ้ะ เนี่ย ฝีมือเลยจ้ะเนี่ยฝีมือล้วนๆว่าสันตะ อ้าวอันนี้คือผ้าต่างสองขานั่นติล่ะ คิดอยู่แหละ ทุกคนจ้ะ <laughs> แต่ซีใหม่พี่น้องจ้ะเพิ่นน่ะ เฮ้ยได้ซีใหม่จ้ะ บาทซีใหม่40 บาทเด้นี่ ถือบ่นี่ ซีใหม่40นี่ถือคักเด้เนาะจ้ะ <laughs> ทักทายกันเด้อสบายดีสวัสดีจ้าทุกคนจ้าตามที่เห็นเนาะจ้าอีแม่เฮ็ดอันลูกชิ้น หมูย่างเนาะจ้ะลูกชิ้นหมูเด้งย่างเฮ้ยเป็นตาแซ่บบ่หั่นน่ะ พี่น้องจ้ามีผักมีแตงแล้วก็ผักชีด้วยจ้ะ หั่นละ แล้ว น้ำจิ้มมะขามก็ ง่ายๆสไตล์อีแม่เลยจ้ะนี่ อินแบบเนี้ย อันข่อยเฮ็ดบ่อยมากเลยจ้ะแล้วก็ อร่อยด้วยไม่จำเป็นต้องไปหั่นพริกไม่จำเป็นต้องไปคั่วทำอะไร ใช้แบบนี้เลยแล้วจะบอกว่าใส่พริกป่นลงไปหน่อยใส่มะขามเปียกน้ำมะขาม ใครที่ชอบเค็มนิดใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำปลาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ไม่เน้นน้ำตาลนะจ๊ะเพราะว่าซอสที่ซอสน้ำจิ้มไก่เนี่ย มันหวานจริงๆนะทุกคนมันหวานแล้วก็ไม่แนะนำให้ใส่น้ำตาลนะทุกคนแล้วก็มีผักชีโรยหน้านิดนึงนะโอ้โหอยากจะบอก อันนี้ <laughs> เสียบไม้ไม่ได้ จิ้มเลย พี่น้องจ๋า น้ำจิ้มถูกใจมาก เชื่อว่ามีคนน้ำลายไหลนะเนี่ย ตอนแรกว่าจะราดนี่เลยใช่ไหม เดี๋ยวกลัวตัวเองกินไม่หมดไงทุกคน ก็เลยจะจิ้ม แบบนี้ <laughs> มีแตงด้วย <laughs> โอ้ยมันน่ากินไหมทุกคน ลูกชิ้นหมูเด้งเราทำเมื่อวานนะ หลายคนบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำตามน้องแอนขอบคุณมากเลยที่แบบมาแชร์สูตรมาบอกสูตรก็ ยินดีเด้อจ้าแต่กะสิบอกว่า <laughs> แต่กะสิบอกว่าแสบไผแสบมันเด้อจ้ะแสบไผแสบมันในที่นี้หมายถึง รสมือใครรสมือมันก็แตกต่างกันไปแต่เครื่องปรุงน่ะ กับปรุงตามที่อีแม่ใส่หมูหวานนั่นแหละจ้ะก็โอเคเนาะจ้ะมันก็บ่ได้แบบว่าอุ้ยต้องแซ่บเหมือนที่โรงงานเขาทำมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะมันทำให้เรา จากที่เราไปซื้อลูกชิ้นที่ร้านเอเชีย เราก็มาทำที่บ้านเองอย่างนี้มันก็ช่วยในการประหยัดในครัวเรือนเนาะจ้ะสิ่งไหนที่เราทำได้เองก็ อย่างเงี้ยเรายังทำได้เองเลยน้ำจิ้มเนาะจ้ะ ทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่า ใครที่ได้อ่าน ตรงปักหมุดไว้เมื่อวันจันทร์ เนาะจ๊ะก็คือ ตอนนี้สวีเดน เข้าช่วงฤดูกาล ใบไม้ผลิเนาะจ๊ะเวลาก็จะเร็วขึ้นเนาะจ๊ะหมายถึงว่าเวลาเดินหน้า1ชั่วโมงก็คือเร็วขึ้นห่างจากเมืองไทย ห่างและช้ากว่าเมืองไทย5ชั่วโมงนะจ๊ะตอนนี้เนาะนั่นแหละถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะห่าง6ชั่วโมงนะจ๊ะถ้าเป็นหน้า ฤดูใบไม้ผลิถึงฤดู ร้อนนะจ๊ะก็จะเป็น5ชั่วโมงนะห่างจากเมืองไทยหรือว่าช้ากว่าเมืองไทย5ชั่วโมงใครที่ไม่เข้าใจก็ ถ้าเป็นเวลาไทยก็นับถอยหลังเนาะจ้ะนับถอยหลังมา5ชั่วโมงนั่นคือเวลาสวีเดนเนาะจ้ะนั่นแหละทุกคนกะได้บอกกล่าวในคลิปนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าอีแม่ก็เขียนแบบปักหมุดไว้แล้วแหละจ้ะว่าตอนนี้ห่างจากเมืองไทยอัน5ชั่วโมงเด้ออย่างประมาณนี้จ้ะ กินต่อจ้ะ หมดไม้หนึ่งแล้ว กินจ้ะเดี๋ยวไปรีดผ้า <laughs> งานนี่แม่ยังอยู่ หนุ่มๆไปโรงเรียนจ้ะอีพ่อก็ไปเฮ็ดงานตามปกติเนาะจ้ะ กินสิได้ไปเฮ็ดงานคือกัน เมื่อคืนนอนไม่หลับจ้ะทุกคนเพราะว่า <laughs> เด็กร้องไห้ทั้งคืนเลยเด็ก ก็คือเราอยู่ชั้น3ใช่ไหมแล้วก็มีชั้น2เขาจะแบบมีญาติเยอะอะไรอย่างนี้ก็คืออยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมแล้วทีนี้เด็กอ่ะมันเป็นเด็กเล็กๆอ่ะเนาะ เขาร้องทั้งคืนสงสัยเขาไม่สบายตัว หรือเขาอ่ะไม่สบายก็ได้ ร้องแล้วทีนี้ก็ เรา ถ้าเราได้ตื่นแล้วเราก็แบบนอนไม่หลับไงพอได้ยินเสียงอะไรหน่อยก็เอาตื่นก็ตื่นยาวเลยทีเนี้ย <laughs> รู้สึกตัวอีกทีเอ้า กูนอนหลับตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่ทุกคืนแล้วนะเด็กอ่ะ จริงๆเขาไม่สบายเขาก็ร้องอ่ะนะร้องจนแบบเมื่อคืนแบบสงสัยพ่อแม่ก็ไม่ได้หลับอ่ะนะ <laughs> ทุกคนจ๋า มันช่วยได้ดีจริงๆนะ อันนี้เราก็ทำเองเนาะ น้ำจิ้มเราก็ทำเอง อร่อยใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวขอกินอีกลูกนึง เดี๋ยวจะลาทุกคนแล้วนะ เดี๋ยวจะไปรีดผ้าแล้วจ้ะ อันนี้ทิ้ง อร่อยมาก เข้ากันดีกับน้ำจิ้ม โอเคจ้ะสุภูสุคนกะอันนี้ก็เป็นวิธีแบบเป็นวิถีชีวิตในครัวเรือนนะจ๊ะอะไรที่ดัดแปลงได้เราก็ดัดแปลงแล้วก็บอกทุกคนว่าคนเมืองนอกเขาทำอย่างนี้นะบางทีเราไม่มีเครื่องปรุงอะไรเยอะแยะมีแค่น้ำจิ้มไก่กับ พริกป่นแล้วก็ น้ำมะขามเราก็ได้น้ำจิ้มแล้วนะจ๊ะทุกคนอยากบอกว่ามันอร่อยนะไม่ได้แค่แบบว่าอุ้ยออกสื่อแล้วบอกว่าอร่อยไม่ใช่นะคือ แล้วแต่ใครว่าจะปรุงยังไงเลยมันใช้ได้ในกับสถานการณ์แบบนี้เนาะจ้ะจะได้กับขอบคุณสุผู้สุคนด้วยจ้าสำบายดีสวัสดีเด้ออีเมไปรีดผ้าจ้า